เลย สิพาไปตามหาปลาร้าแม่คำแพงค่ะ มื้อนี้มันอยู่หม่องใดนี่ ตลาดนาหว้านี่ แผงนี่ก็บ่มี แผงนี่ก็ยังบ่แม่น มา ฟ้าวมา โอ้ เจอแล้วพี่น้องจ๋า น้ำปลาร้าแม่คำแพง นี่เด้ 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 เพิ่นวางขายอยู่นะคะ แผงนี้แผงแม่อะไรนะคะ
แม่กำไรผักสดค่ะ
แม่กำไรผักสดค่ะ เจ้าของร้านเด้อค่ะ ขายผักขายเครื่องปรุงพี่น้องจ๋า ผู้ใดอยากได้ปลาร้านัว ปลาร้าแซ่บ หรือว่าผักสดไปกินกับตำบักหุ่ง เชิญเลยค่ะ แผงแม่กำไรนะคะ ย่างมาอีกทางนี้ก็มาเจอค่ะ น้ำปลาร้าแม่คำแพงเด้อ ใครอยากแซ่บอยากนัวไทยนาหว้า แวะแม่น้อยผักสดก็มีค่ะ พี่น้องจ๋า ขวดแบบนี้เลย เป็นลูกสาวแม่แล้วทางนี้ค่ะ ผู้ใดอยากได้ของสดผักสด เครื่องปอกเครื่องปรุงมาหาแม่หยังคะ
แม่เอค่ะ
แม่เอค่ะ กลางตลาดเลย นาหว้าเฮาเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นี่แม่คำแพง แม่เอค่ะ
แม่เอนะคะ ตลาดอำเภอนาหว้าค่ะ แม่คำแพงนะคะ
โอเค
สนใจมาซื้อได้นะคะ
ขวดละ 20 บาท
ขวดละ 20 บาทจ้า
เอาเป็นว่ามื้อนี้ภารกิจของแม่คำแพงก็สำเร็จแล้วเด้อจ้า พ้อน้ำปลาร้าแม่คำแพงตั้งหลายร้านพี่น้อง ผู้ใดอยู่อำเภอนาหว้ายังบ่ลองซิมก็ลองเปิดใจซิมเบิ่งเด้อจ้า อยากให้ไปตะลุยตลาดใดอีกบ่ ถ้าอยากให้ไปคอมเมนต์มาบอกได้เลยจ้า